บารมีมหาเฮง เจ๊นุ๊กมั่นมากแนวทาง สอง ตัว สาม ตัวหมดแผงหรือยัง เลขเด็ดงวดนี้ หนึ่ง ธันวาคม หกสี่ เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงได้มั่นมากปล่อยแล้วครับเลขเด็ด ก็ทางคมชัดลึกออนไลน์ได้มีการนำเลขเด็ดเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้กับแฟนๆได้เปิดดูดวงเสี่ยงโชคกันแบบเน้นๆเลย ด่วนๆเลยลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนที่ว่าอาจจะหาซื้อที่แผงไม่ได้ครับผม ก็โดยหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เรียกได้ว่าเป็นแนวทางเลขเด็ดจากเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง ก็ได้มีการให้มาเลข สอง ตัวนะครับ ฟังดีๆนะครับผม เจ็ดเก้า เจ็ดแปด อ่ะ ฟังย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลข สอง ตัวจากเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง สอง ตัวเน้นๆ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด ส่วนเลข สาม ตัวนะครับผมก็จะมี หกเจ็ดเก้า เน้น หกเจ็ด พร้อมย้ำติด เจ็ดหก เอาไว้ด้วย อ่า เป็นไงกันบ้างครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ตามเนื้อข่าวที่ได้บอกมาก็คือเลข สาม ตัว ฟังดีๆนะครับ หกเจ็ดเก้า เน้น หกเจ็ด พร้อมกับย้ำว่าให้ติด เจ็ดหก เอาไว้ด้วย ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก today line dot me TRNTV สวัสดีครับ